สวัสดีค่ะไพ่เล่าเรื่องวันนี้นะคะ ขอเป็นพลังงานของ วันนี้วันที่หกเดือนธันวาคมปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า วันนี้ขอทำคลิปไพ่เกี่ยวกับ วันนี้ขอเป็นพลังงานของ อ่าเมื่อวานเป็นพลังงานของ ผู้ชายวันนี้ขอเป็นพลังงานของผู้หญิง อ่ะ นะโมตัสสะสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านทุกนาม ขออนุญาตนะครับ อืม หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบอ่ะกี่ครั้งก็ได้ไม่เป็นไร สับกี่ครั้งก็ได้ไม่เป็นไรครับผม อืม แล้วแต่เรา อ่ะสิบสองใบ สิบสองตำแหน่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองตำแหน่ง โหราศาสตร์ไทย อ่าโอเคอ่ะ ตำแหน่งที่หนึ่ง ว้าว เมื่อกี้เราบอกว่าเป็นพลังงานของผู้หญิงใช่ปะ อืม ไพ่ judgment ก็ขึ้นมาเป็นบุคคลที่ มีความ อ่าเป็นคนที่ เป็นคนมีธรรม เป็นคนที่เข้าใจเรื่องเวรกรรม เข้าใจเรื่องธรรมะ รู้เช่นเห็นชาติว่า โลกใบนี้ เอออ่ะอ่ะแป๊บนึง ขออนุญาตเรียงไพ่ก่อนพอดีสถานที่มันน้อยแต่เสียงโทรศัพท์ด้วย ก็เลยทำให้ฉัน กำลังวนนิดนึงโอ้โหความสุข The Tower ความสุข โอ้โหความสุข ความสุขนี่เป็นความทุกข์มหันต์เลยเนาะ เป็นความเป็นความที่กระจายวายวอดค่ะดูสิ อ่ะเมื่อกี้เราบอกว่าเขาเป็นพลังงานของผู้หญิงกันนะเออ นี่ นี่ก็คืออ่ะ judgment นะก็ไพ่เป็นกรรมนะเออ คือเป็นคนเข้าใจเรื่องเวรกรรมธรรมะอะไรก็ว่าไป นะนะ ตัวตนของเขาอะนะเป็นคนที่รักรักสิ่งใดทำสิ่งใดก็จะใจจดใจจ่ออยู่กับสิ่งนั้น อย่างมั่นคงตลอดไปไม่มีเปลี่ยนเนี่ยนะ การเงินก็หาเองสร้างเองทำเองเนี่ยนะ เมื่อในอดีตแล้วเหรอเมื่อในอดีตนะอ่ะก็ อ่ะ เวรกรรมแล้วก็อาจจะมีใครบางคนนะนะในครอบครัวนะก็อาจจะ ตื่นรู้นะ ไป เรียนรู้ เรื่องเวรเรื่องกรรมทั้งในขณะที่เขาไม่เชื่อนะเรื่องเวรเรื่องกรรมนะ อืม นึกอ่าคู่ของเขานะไม่รู้นะเนี่ยนะมันขึ้นมานะเป็นคู่สัญญานะ ในอดีตอะไร สิ่งที่เขาจากมานะทิ้งสิ่งที่เขาแบบทิ้งมา ความเสียใจความเสียรู้สึกเสียความรู้สึกอะไรก็แล้วแต่นะ ผิดหวังอกหักเสียใจกับการทุ่มเท ทุกสิ่งอย่างให้กับใครบุคคลในครอบครัว แต่สิ่งที่ได้กลับมาก็คือไม่มี ความตอบรับนะ ตอนนี้ก็เขาก็มุ่งมั่น มุ่งมั่นตั้งหน้าตั้งตา สร้างเงินสร้างอาชีพของเขาเองอะนะสำเร็จไหมสำเร็จสำเร็จด้วยตัวเองไม่มีใครมาช่วยอะก็มีอะท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเออ อืม ในสังคมแล้วเขาก็เขาก็กังวลนะนะกังวล ก็ค่อนข้างจะกังวลนะนะ กับสิ่งที่ เขาอยากจะ ไปทำหรือไปอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยเขาก็กลัวนะ กลัว กลัวว่ามันจะผิดศีล ผิดคำลองผิดทำนองคลองธรรม เอ๊ะมันจะผิดไหมหรืออะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าเพราะว่าเมื่อเรื่องราวในอดีตมันก็ มันก็จบสิ้นไปแล้วนะมันก็เขาก็คิดว่าเออมันคงจะไม่เป็นไรหรอกมั้ง มันจบมันขาดกันไปแล้วนะอะไรที่เรา เริ่มต้นใหม่ก็คงจะไม่เป็นไรนะคงจะไม่ผิดศีลนะนะ คือเขามันเป็นความคิดของเขานะที่เขากังวลนะนะอืมเนี่ย ครอบครัวแล้วก็ ก็ต่างคนต่างอยู่นี่ไง แยกย้ายไปคนละทิศคนละทาง เพราะบุคคลในครอบครัวก็ชอบ อ่ามีความสุขเอ่อทุ่มเทความสุขให้กับตัวเองก็ไปมีรัก มีบุคคลอื่นเข้ามาพัวพันหรือไปอะไรก็แล้วแต่ก็สุดท้ายความสุขก็เป็นความที่ นี่ไง ก็เลิกรากันแตกหักกัน เนี่ย ก็จะมีเรื่องมีราวมีเหตุนะกับความ กับบางสิ่งอย่างนะที่มันจะเกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะนะ ก็ไม่รู้ใครนะแล้วก็ กับครอบครัวแล้วก็ บุคคลที่เป็นคนในครอบครัวแล้วก็ก็ไม่สนใจนะ นี่ไง อันนี้เงียบหายตายจาก ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างนิ่งเงียบ มั้งเนี่ยดูดินอนน่ะ น่าจะไม่สบายแล้วมั้ง ไม่แน่นะบุคคลนี้อาจจะเกิด อ่า อุบัติเหตุ หรือ อาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้เขาตกอกตกใจ มันมีเหตุอะไรบางอย่างนะที่จะทำให้เขาแบบ คือมันมีเหตุเกิดขึ้นกับบุคคลเนี้ย ซึ่งเป็น อ่า จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนั้นเราไม่ไม่แน่ใจ แต่เราต้องมา เปิดไพ่ขยายนะ เมื่อกี้เราขอเป็นพลังงานของผู้หญิงใช่ไหมอืม แต่ดูแล้วเหมือนจะเป็นพลังงานทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะ รวมกัน แล้วก็ สิ่งที่เกิดขึ้นในครอบครัวนั่นแล้วก็ ทำให้บุคคลนี้ต้องเดินออกมาใช่ปะเนี่ย มาหาสร้างเงินสร้างอาชีพเอง ถามว่าสำเร็จไหมก็สำเร็จเกิดผล อืม สิ่งที่เขาเริ่มทำใหม่อะนะเเรื่องทำใหม่แล้วก็จะเกิดเม็ดผลของงานของเงิน เนี่ยนะอ่าครูบาอาจารย์ท่านก็ดูอยู่ ท่านก็ดูแลปกปักรักษาคุ้มครอง อืม ให้เกิดเม็ดผลของงานของเงิน สิ่งใดก็แล้วแต่ที่คิดแล้วตัดสินใจแล้วว่าจะ ทำขอให้คุณตัดสินใจ อย่างเด็ดขาด เมื่อตัดสินใจแล้ว สิ่งที่คุณตัดสินใจไปแล้วลงไปแล้ว สิ่งนั้นคุณ คือคุณอย่าได้หันกลับมา ย้อนกลับมา คิดที่จะย้อนกลับมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็แล้วแต่จะเป็นเรื่องความสัมพันธ์อ่ะสมมติถ้าเลิก เลิกหย่าร้างกันแล้ว แยกทางกันแล้ว สิ่งที่คุณคิดที่จะเดินไปข้างหน้า สิ่งที่คุณคิดว่า เออมันจะผิดศีลไหมอะไรแบบนี้นะ ถ้าสิ่งใดก็แล้วแต่ที่คุณตัดสินใจ กระทำลงไปแล้วให้คุณเดินหน้าต่อไป อย่าหยุด อืม เพราะถ้าคุณคิดว่าสิ่งนั้นคุณไม่แน่ใจ คุณกังวล กลัวที่จะผิดศีลก็ ถ้าคุณคิดไม่แน่ใจว่า เออ คุณจะกลับมาไหมอะไรเงี้ยนะ สิ่งใดก็แล้วแต่ถ้าคุณไม่อยากผิดศีลนะ คือตัดสินใจทำแล้วทำเลยจบ อ่ะจบกับสิ่งนี้ไปเริ่มสิ่งใหม่ไม่เป็นไร แต่อย่า ลังเลกับสิ่งนี้แล้วไปทำสิ่งใหม่ แล้วกลับวนกลับมา มันจะทำให้ทุกอย่างพังพินาศ เลือกได้แค่ทางเดียว เส้นทางเดียว ห้ามสับสน ห้ามลังเล ห้ามกังวล ห้ามลังเลสงสัย ห้ามมีคำถาม ห้ามมีอะไรทั้งนั้น ตัดสินใจแล้วให้เด็ดขาดให้จบ อืม อย่า ยึดติดกับสิ่งที่เรา เป็นอยู่ณปัจจุบัน สิ่งไหนที่เราคิดว่ามันเกิดขึ้นแล้ว อย่าไปรอคอยว่ามันจะกลับคืนมาวนกลับมา เพราะว่าสิ่งใดก็แล้วแต่เมื่อเกิดขึ้นแล้ว นั่นคือจุดสิ้นสุดของชีวิต และเป็นการเปลี่ยนถ่ายที่เราจะต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ เมื่อคุณเริ่มต้นชีวิตใหม่ ชีวิตของคุณก็จะพุ่งไปข้างหน้า สิ่งใดก็แล้วแต่ที่คุณคิดไว้นะ อืม แล้วก็จะได้นี่ไง ได้เงินได้ทอง การเงินรอคุณอยู่นะ เพียงแค่คุณตัดสินใจที่จะทำ ถ้าสิ่งนั้นคุณไม่คิดที่จะหวนกลับ ย้อนกลับมา ไม่ว่าจะเป็นบุคคลในครอบครัว หรือแฟนคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เลิกลากันแล้ว ถ้าคุณไม่คิดที่จะวนกลับมานะ อืม ถ้าคุณคิดตัดสินใจเดินหน้าไปแล้วก็เดินไปเลย และการเงิน การเงิน เส้นทางชีวิตที่คุณกำลังจะไปนี้คือกำลังจะทำเนี่ยนะ เงินรออยู่ค่ะ ให้คุณจงทำในสิ่งที่คุณคิดไว้ เริ่มได้แล้ว อืม ไม่ต้องรออะไรแล้ว เพราะว่ามันหมดเวลาแล้ว มันถึงเวลาแล้วที่จะต้องเริ่มสิ่งใหม่ เพราะเงินของคุณรออยู่ รอคุณอยู่ค่ะ ขอแค่คุณเปิดใจ ต้อนรับพลังงานใหม่ๆ ในตัวตนของคุณ คุณก็จะได้สิ่งนี้ เงินของคุณ เงินอย่างมหาศาลค่ะ คุณไม่ต้องกลัว คุณไม่ต้องกังวลว่าคุณจะไม่มีกินไม่มีใช้ นี่ เห็นไหม การเงินทุกสิ่งอย่างอุดมสมบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์ทุกสิ่งอย่างรอคุณอยู่ ขอให้คุณยึดมั่นถือมั่น อยู่กับจิตภายในของคุณเอง อืม อะไรที่มันผ่านไปแล้ว ปล่อยทิ้งไป ละทิ้งไป เพราะมันจบแล้ว อืม มันจบแล้ว มันสิ้นสุดแล้ว นี่ไง ความสุข ความสุข เป็นสิ่งนี้ใช่ไหม ก็คือ อ่ะ ก็มันจบแล้วนะ การหย่าร้างอะนะ ความสุขของคุณก็คือ อ่ะ สิ้นสุดแล้ว อ่ะ กำเนิดเกิดใหม่ อ่ะ ชีวิตต้องเดินไปข้างหน้า อืม นะ อ่ะ สิ่งใดก็แล้วแต่ ขอสต็อปคลิปนะ ไพ่เล่าเรื่องนะ ของประจำวันที่หก ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ธันวาคม เออ อ่ะ เริ่มต้นใหม่